ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนาย MAOMAEW GAMER ในเกม Ark Survival Evolved กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะพาไปจับ แมว ไปจับแมวนะครับผมเจ้าไดโนเสาร์ที่ชื่อแมว โอเคน้องๆอาจจะสงสัยว่าใน ARK มันมีแมวด้วยเหรอ ก็อยากรู้ก็ตามไปดูกันนะครับ แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นาย MAOMAEW GAMER ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม <laughs> โอเคก็ไปดูกันเลย ไป วันนี้ผมก็จะขี่เจ้าสาหร่ายไปนะครับผมจะตั้งชื่อว่าสาหร่าย โอเคผมก็จะไปในสภาพที่ร่างกายเปลือยเปล่านะครับ เพราะว่าผมไปเจอศึกหนักมา ก็คือไปลองจับไดโนเสาร์ตัวใหม่ๆมานะครับ แล้วก็เกาะแตกตายเลยแบบขี้เกียจทำเกาะใหม่นะครับผมก็วิถีคนขี้เกียจ แล้วก็ความเร็วของเจ้าตัวนี้ นี่มันช้าไปว่ะเฮ้ยแต่มันก็โอเคอยู่นะ โอเค ผมก็จะบินกินลมชมวิวไปประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอารมณ์แบบ Game of Thrones โอเค ผมก็จะบินไปถึงจุดมุ่งหมายก่อนละกันนะครับ วันนี้ผมก็จะไปจับแมว ใน EP ที่แล้วนะครับผมของผมก็เริ่มยาวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับผม ก็มันเห็นแบบว่าประมาณเนี้ยน้องๆว่าผมพี่มันยาวขนาดไหน พี่เริ่มจะเป็นแบบชาติชายเต็มตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นนายหัวทองอยู่นะครับผม ก็อีกนิดนึงผมพี่ก็จะเป็นสลวยสีทองนะครับ น้องๆก็จะแบบว่าเฮ้ยชาติชายที่ไหนมาทำไมมันรอขนาดนี้ครับ <laughs> ชาติชายนี่ครับผมไม่ใช่ชาติชาติ แต่ว่าผมก็จะแข็งแกร่งให้ได้แบบนั้นนะครับผม โอเค วันนี้ก็อาจจะติดตลกไปหน่อยนะครับ เพราะว่าคิดถึงน้องๆนะครับผมก็2วันลงคลิปทีเนาะ ก็ยุ่งด้วยแล้วก็อยากจะมาระบายผ่อนคลายความเครียดกับทุกคนด้วยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ดู ARK แล้วก็ได้ฟังผมโม้ไปด้วยนะครับ โอเค ไปโม้ไปด้วยก็ต้องได้งานได้การด้วยนะครับ แล้วก็ลองให้ไปถึงก่อนละกันนะ แล้วผมค่อยไปโม้อีกทีนึงเพราะว่าระยะทางมันค่อนข้างจะไกลนะครับ โอเคเราว้าวกันไปเลยลุย โอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ยังบริเวณที่ผมจะมาจับแมวแล้วนะครับผม ก็เป็นตัวที่อยากได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีความสามารถพิเศษที่พิลึกกึกกือนะครับผม โอเค ก็ไหนๆก็มาเจอกริฟฟินแล้วเราก็จะสอยเอาเจ้าตัวนี้ไปด้วยแล้วกันนะ โอเคอุ้ยกริฟฟินเยอะมากเลยทุกคน โห คลิปนี้เราก็จะได้ทั้งกริฟฟินทั้งแมวเลยนะครับผมโอเคก็มีหลายตัวให้เลือกนะ เฮ้ยเอาไปเอาแมวก่อนแล้วกัน ค่อยจับกริฟฟิน จะจับกริฟฟินก่อนดีวะ โอเคไอ้เจ้าตัวแมวที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็จะอยู่แบบทางนี้เลยนะครับผมเป็นโซนเลยภูเขาไฟมาก็จะเป็นเกาะนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้เลยนะ บนแผนที่ในแบบ Lost Island นะครับผม โอเค ตรงนี้เราก็เจอกีก้าด้วยนะครับ โอ้โห อยากให้เป็นกีก้า mod จังเลย แล้วก็ผมมีแผนว่าจะจับ ของ mod Addition ให้หมดนะครับผม ก็คือจะเล่นจับไดโนเสาร์ของ mod Addition ให้มันครบตัวสำคัญนะครับ ก็จะเอาจับให้ครบ แล้วก็พอครบแล้วผมก็จะทำการนำ mod ออกนะครับ เพื่อที่จะให้ mod Eternal เนี่ย สัตว์เกิดเยอะๆนะครับผม เพราะผมรู้สึกว่า mod มันค่อนข้างที่จะแย่งกันเกิดนะครับผมสัตว์ โอเค ผมก็จะวางแผนไว้แบบนี้นะสำหรับน้องๆที่อยากดูไดโนเสาร์ที่เป็น mod ก็อดใจรอกันสักนิดนึงนะครับผม เพราะว่าในใจผมเนี่ยก็คืออยากเล่น mod Ark Addition อยู่แล้วด้วย เพราะว่าการจับไดโนเสาร์มันค่อนข้างที่จะท้าทายนะครับ แล้วก็ดูแบบเป็นธรรมชาตินะครับผม ใช่ก็ ไดโนเสาร์แต่ตัวก็มีความสามารถพิเศษที่แปลกๆนะครับ ก็ลองหามาเล่นได้นะครับ อาจจะไม่เท่เท่าไหร่แต่น้องๆอาจจะติดใจก็ได้นะครับผม <laughs> โอเคก็มานี้นะครับ นี่เจ้าแมวที่ผมจะบอกก็คือนี่นะครับผม Maewing เฮ้ย ก็เป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมก็มีเลเวลให้เลือกหลากหลายวิธีการจับก็ง่ายได้นะครับ ก็ยิงยาสลบใส่ไปเลยง่ายๆชิวๆนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้อง passive มังกรก่อนนะครับ กดตัวไหนวะ น่าจะ semicolon นะ ถ้าไม่แน่ใจก็เช็คนะครับผมในการกดตัว E แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ passive อยู่ โอเคประมาณนี้นะครับ ผมเริ่มพูดจาเหมือนดีเจแล้วมาช่วงนี้ติดดีเจนะครับน้องๆ <laughs> ติดดีเจไปหน่อย โอเคมา เวลเยอะมากเลยนะครับผมแต่ค่าสลบก็นิดนึง ใช้แค่ดอกเดียวก็ร่วงเลยนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นตัวผู้หรือตัวเมียวะ มันมีหลากสีนะครับผมก็แมวในยุคจูราสสิก <laughs> เราเล่นแมวในยุคไดโนเสาร์โอเคเจ้าตัวนี้ก็เป็นแมวในยุคไดโนเสาร์นะครับผมเป็นแมวตัวใหญ่ มันมีหลายตัวผมขอเลือกสีที่ผมชอบหน่อยละกันในคลิปนี้ก็มีแค่เจ้าตัวนี้แหละ อาจจะมีกิฟฟินบ้างโอ้โหแต่หญ้าเยอะมากเลยวะ หาไม่เจอ อยู่ไหนบ้างวะเนี่ย โอเคครับหาไม่เจอนะเอาเจ้าตัวนี้เลยละกัน ลายก็ไม่เรื่องมากนะครับผม อ้าวตัวนี้เวล80นี่ว่าไม่เราจะเอาเวล600โอเคครับยิงไปเลย โอเคล่วงแล้วครับผม เรียบร้อยการกินของมันก็ตามที่กล้องบอกเลยนะครับกินได้หลากหลายแต่จะชอบกินเนื้อมากกว่านะผมก็จะเอาเป็นนี่ เนื้อน่องให้มันไปเลย โอเค ก็น่าจะรอสักพักหนึ่งนะครับไม่นาน ตัวนี้ก็เวล80โอเค เจ้าตัวนี้กินไปแล้ว 16% ระหว่างรอนี่ทำอะไรกันดีครับน้องๆ หาสำรวจบริเวณนี้ดีกว่านะพาเจ้าสาหร่ายมาฆ่าตัวนู้นตัวนี้ปั๊มเวลกันดีกว่า โดยเฉพาะเจ้าแรปเตอร์นะครับโอ้บอกเลยมันเป็นอะไรที่ผมโคตรเกลียดอะ แต่ชอบขี่นะแต่ก็แบบ เกลียดอะ เอ้ยกูเล็งโดนได้ไงวะ เจ้ามังกรตัวนี้เนี่ยเอ้ยไวเวิร์นนี่หว่าเจ้าไวเวิร์นตัวนี้เนี่ยเวลาขี่ต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้าเราพ่นพิษใกล้ไดโนเสาร์เกินไปแม่งมันฟุ้งกระจายมาโดนเราเราตายได้เลยนะเป็นอุบัติเหตุเลยนะครับผม เพราะว่าคราวที่แล้วผมก็ตายเพราะเจ้านี่เหมือนกันนะ โดนลูกตัวเองฆ่าตายนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย เป็นเจ้านกที่อาจจะทำให้เราตกจากหลังไดโนเสาร์ได้นะครับผม เอ้ยไปลองความแม่นไม่ทันใจว่ะขอแบบ ไอ้นี่นะ มังกรผมก็อาจจะช้าๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากให้มันเร็วเกินไปนะ เพราะว่าเคยขี่แบบเร็วๆแล้วรู้สึกว่ามันยังไงอะมันเร็วเกินมันหันหัวยากนะครับผม โอเคได้เนื้อแกะมาด้วยถือว่าเป็นการฟาร์มเนื้อแกะเลยนะครับ นี้เวลเท่าไหร่เนี่ยเวล520นะครับ เดี๋ยวตัวนั้นของผมก็น่าจะใกล้ฟื้นแล้วล่ะเพราะว่ากินประมาณ 4-5 ครั้งนะครับผม7ครั้งได้ โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอฟาร์มเนื้อแกะหน่อยแล้วกัน เอ้ยใกล้ๆระยะประชิด <laughs> น้องๆบอกพี่เพิ่งบอกไปว่าระวังเวลาพ่นไฟอย่าพ่นใกล้แต่พี่ก็ทำใกล้ <laughs> รู้สึกว่าใกล้มันโดนง่ายดีนะครับดูดิเหมือนเราอารมณ์แบบ ยิงปืนบาซูก้าอะไรอย่างนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็แรงด้วยไงเฮ้ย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 เมื่อกี้กระเด้งโดนหิน โอเคฟื้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคงั้นเรามาเจอกันตอนเช้าเลยแล้วกันนะ ชิวๆ โอเคครับน้องๆก็สภาพ Maewing พี่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไอ้เจ้ามังกรพิษนี่ไอ้ไวเวิร์นพิษนี่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับตอนแรกพี่ก็นึกว่ามันจะแบบไม่ทำ damage ใส่ไดโนเสาร์ตัวเองแต่แม่งทำว่ะ พี่น่าจะคิดให้ดีกว่านี้นะเพราะว่าแม่งขนาดยังทำใส่เจ้าของเลยไดโนเสาร์จะไปเหลืออะไรใช่ไหม ไม่เป็นไรครับแถวนี้ก็เจ้า Maewing เยอะนะครับผมโอเคเราก็จับอีกสักตัวหนึ่งเลยดีกว่าแล้วก็ให้รอตื่นเลยนะเพื่อความรวดเร็ว โอเคแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่จะบอกนะครับผมสำหรับเจ้า Maewing เนี่ยถ้าค่าสลบเราไม่แรงพอเรายิงไปนัดแรกเนี่ยมันจะกระโดดแล้วก็กระเจิงหนีหายไปเลยนะครับผมก็ต้องใช้ยาสลบที่แรงๆนะไม่งั้นก็ต้องแบบหาไดโนเสาร์ที่ไวๆขี่ตามมันไปนะเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูสักตัวหนึ่งแล้วกันเอาเป็นว่าผมจะลองไปต่อยมันนะแล้วตัวมันก็จะดีดกระเด้งไปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมหาก่อนหาไม่เจอ โอเคตอนนี้ผมก็เจอแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองแสดงให้ดูนะเป็นการต่อยมัน พอเวลามันใกล้จะสลบแล้วมันก็จะนี่เลยนะครับสปริงตัวแล้วก็นู่นเลย ไปไกลเลยนะครับผมก็อย่างนี้เลยนะครับเราก็ต้องแบบว่าตามให้ทันนะเพื่อที่จะได้ตัวเดิมของเรากลับคืนมานะครับเพราะว่าถ้าเผลอแป๊บเดียวนี้หายเลยนะครับผม โอเคนี่ลองอีกตัวหนึ่ง นี่ถ้ามันยังไม่สลบแล้วก็บอกเลยมันโดดกระโจนไปแน่นอนครับผม โอเค มันจะล่อนนะครับมันจะล่อน สาธิตเสร็จแล้วก็ขอกลับไปดูตัวเดิมก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เจ้า Maewing ของผมก็ตื่นแล้วนะครับ มาไหนออกมาดูรูปโฉมดิ เฮ้ย น่ารักนะครับผมได้เป็นตัวสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ผมก็ได้คราฟอ่านไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย นี่เพื่อความรวดเร็วทันใจน้องๆเลย โอ้โห อ่านไม่โหลด โหลดแล้ว นี่ที่ผมอยากได้ก็คือ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแปลกนะครับ เอามารีวิวให้น้องๆดูด้วยว่ามันทำอะไรได้ดูดิ ถลายได้ด้วย เจ้าตัวนี้ส่วนใหญ่ที่ผมพบเห็นเนี่ย ผมจะพบเจอใน map Genesis 2 นะครับ โอเค ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ mod หรือเป็นเพราะอะไรใน map นี้ก็มีเหมือนกัน โอเค ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับผม โอเค ก็สำหรับเจ้าตัว Maewing นะครับผมมันก็จะฟาร์มเป็นนี่นะไฟเบอร์ได้ด้วย แล้วก็เชอร์รี่เบอร์รี่อะไรต่างๆนานานะครับผมได้เยอะเหมือนกัน แต่เหมือนไม้นี่จะฟาร์มไม่ได้นะคลิกขวาทำอะไรได้คลิกขวาเป็นการ เหมือนกระโดดแล้วก็กระทุบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็ส่วนตัว E เป็นลง ใช่กูจะกดทำไม ก็ตัว C ไม่มีอะไรนะครับผม ตัว X ไม่มี Control Shift ไม่มีนะครับ โอเค ส่วน Space Bar นี่ก็จะเป็นการนี่ล่อนนะครับ เอ้ย มันถลายพื้นได้ด้วยนะน้องๆ คือเป็นตัวที่แบบขี่สนุกอยู่นะ นี่ดู โอ้โห คือเอาง่ายๆคือขี่มันนะครับผม แล้วยิ่งแบบแถวๆเนี้ยเป็นที่ราบเยอะๆนี่น่าจะมาแบบขี่ Maewing เล่นชมบรรยากาศมากเลยนะครับ ก็ EP นี้ก็เป็น EP ที่ชิวๆนะครับผม พี่เลยจะมา จับเจ้าตัวนี้เพื่อให้น้องๆได้รู้สึกผ่อนคลายกันบ้าง ไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะชอบแบบสาย mod โหดๆหรือว่าชอบแบบรักธรรมชาติ พี่ก็ไม่รู้นะ ก็ทำมาเดาๆว่าชอบแบบไหน โอเค ก็นอกจากความน่ารักแล้วนะครับผมก็ยังมีอีกหนึ่งความสามารถในการ เกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับลูกไดโนเสาร์นะครับ เจ้าตัวนี้ก็สามารถเลี้ยงลูกไดโนเสาร์และขโมยลูกไดโนเสาร์ได้นะครับผม โอเค โดยการเลี้ยงลูกไดโนเสาร์เนี่ยก็ต้องรอให้มันแบบเป็นลูกก่อนนะ เป็นไข่ไม่ได้นะ ต้องให้มันเป็นลูกก่อนนะครับผม แล้วก็เอามาไว้ใกล้ๆเจ้าตัวนี้แล้วก็กดตัว E นะครับ มันก็เหมือนจะเอาไปใส่ใน เรียกว่าไงอาร์ตมันก็เป็นแบบประมาณว่า เป็นถุงๆอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะบอกไงวะ โอเคครับ ผมก็จะยกตัวอย่างให้ดูจะเป็นการ จับโดโด้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ทำไข่แล้วก็ฟักเอาเป็นลูกนะ ก่อนจะไปจับโดโด้เนี่ยเดี๋ยวผมสอนขี่ก่อน <laughs> การขี่ก็ไม่ยากนะครับผม โดยการกด space bar นะ ค้างไว้แล้วก็ปล่อยแล้วกด W shift เอ้ย shift W แล้วก็หักเมาส์ลงอะครับ มันก็จะไหลมาของมันเองอย่างนี้เลยนะ ไม่ยากนะครับผม การขี่การล่อน ถ้าการล่อนให้มันนานๆก็ นี่ แล้วก็อย่าเพิ่งลงพื้นนะครับ แล้วก็ต้องใช้เมาส์บังคับเอานะครับผม นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอเวลาใกล้จะลงพื้นนี่มันก็จะถลายแบบนี้เลย น่ารักน่ารักนะครับผม โอเค ไป ตอนนี้ผมก็เจอโดโด้แล้ว ผมก็จะจับโดโด้นะ โอเค ก็จะจับเป็นตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งนะครับผม ค่าสลบก็ <laughs> ค่าสลบ 1,000 ตัวแค่นี้ค่าสลบ 1,000 มา โอเค ยิงหัวหน่อยละกัน ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ยิงไปเลย แล้วก็หาตัวเมียอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ตัวอะไร ตัวผู้ โอเคครับ ผมก็ไม่รู้จะหาโดโด้ตัวเมียจากที่ไหนนะ ผมเลยจับพาราซอแทน แล้วก็ใช้พาราซอที่บ้านนะครับ ผมเป็นพ่อพันธุ์ โอเค ผมก็จะทำการ mating เลยนะครับ โอเคครับ ผมก็จะรอจนไข่มันฟัก แล้วก็ได้ไข่มาเป็นตัวเลยนะครับผม แล้วก็จะลอง test กับเจ้า Maewing ดู เพราะผมก็ไม่เคยเลี้ยงแบบนั้นเหมือนกันนะ โอเคครับ โอ้โห ก่อนที่มันจะตาย ผมต้องรีบๆเลย ไหนว่ามันทำยังไงวะหนึ่งน้องๆ มานี่ดิ มาอยู่ใกล้ Maewing ดิ ทำไงวะ โอเค <laughs> น่ารักเหมือนกันเนี่ย ไม่เคยเห็นลูกพาราซอ โอเคครับ ผมก็จะกดตัว E ให้มันอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ เอ้า เอ้ย <laughs> นี่นะครับผม มันก็จะประมาณนี้ <laughs> ก็ทำตามอย่างที่ผมกดให้นะครับ มันก็จะเลี้ยงลูกให้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเลี้ยงยังไง มันก็อยู่ในนี้อ่ะ อ๋อ มันให้เราวอนแคร์ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ น่ารักน่าชังมากเลยจริงๆเลย น่ารักมากๆเลยนะครับ น้องๆ ก็ประมาณนี้นะครับในการเลี้ยงลูก ถ้าสมมุติว่าเป็นลูกสัตว์กินพืชนี่ก็ใส่เบอร์รี่ไว้ในตัวนะครับ ถ้าเป็นลูกสัตว์กินเนื้อก็ใส่เนื้อไว้ในตัวเจ้า Maewing เลยนะครับผมมันก็จะเลี้ยงลูกให้เรา แต่เวลาเรา cuddle เราก็ต้องมา cuddle เอาเองนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Maewing โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจให้นาย MAOMAEW GAMER ด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม บ๊ายบาย